การเล่น FIFA ครั้งแรกครับผม
ถอดกางเกงครับถอดกางเกง
สีนี้เหรอโอเค
ทุกคนจะดูแลพี่บี้แล้วก็จะมีความแบบ คุณนึกว่าเชียร์มวย ถึงว่ะแบบนี้
เข้าตัวก่อนแพ้เหรอ ลากมาคนเดียวเลย เดี๋ยวบอย น่าจะได้จบแล้ว เรียบร้อย จะถอดที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนก่อนไงดี reset ไม่ได้หรอ
reset ไม่ดีแล้วไปแล้วต่อเลย ถอดเสื้อเริ่มหนาวแล้วเบาแอร์พี่เขาหน่อย
ปรับแอร์ต่ำสุดปรับแอร์ต่ำสุด
เบาแอร์พี่เขาหน่อยเริ่มหนาวแล้วตอนนี้ ขอโทษในภาพไม่สุภาพเลยครับ ตัดมาตัดมาโอ้โหเนย์มาร์ลงไปก่อน โอ้ลูกนี้ได้ซ้ำแล้ว เนย์มาร์ได้เล่นอยู่ สาดยิงแล้วอัดเฮ้ยยิง เนย์มาร์เนย์มาร์
ไม่แล้วไม่พลาดได้ไงวะ
เนย์มาร์ดอสโตจูเนียร์ไป ขอเสื้อ
มาดิ
เฮ้ยเอา
เอาจอยคุณผิดจอย เอาดิ
ยิงได้ดีมากครับผม
ยิงได้มุมแคบ
ถือว่าคมมากนะลูกนี้ โดนบังอยู่จากเอ็มบัปเป้ที่ยิงถือว่าก่อกวนนะกองหลัง แต่มันยิงได้ดีมากโอ้ตัวมือ
โอ้โหไม่ตีตบมือ
อาเช่อาเช่อาเช่
เฮ้ยคุณอย่าบังผมดิ
เฮ้ย
ไปแล้วฮาคิมิฮาคิมิใช้ความเร็ว
ล้ำหน้า
เร็วเร็วไปเนย์มาร์ไอ้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โหโดนเบียด เฮ้ยเนย์มาร์ได้ยิง
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
ก็รวยไงเวล่า ผ่านไปที่เมสซี่เมสซี่ ผ่านมาวาติต้องมาเดมเอ็มบัปเป้เมสซี่ยิง
เฮ้ย
หน้าก่อนนะผม ใจช้าไปหนึ่งจังหวะ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยเอ็มบัปเป้ยิง ถอดดิถอดดิ ถอดอีกข้างหนึ่ง
ลูก
ถือว่าเอ็มบัปเป้ยิงได้นะ
แม่งจอยไม่ดีเลย
เฮ้ยโอ้โหเสียหลักเลย
โกงครับโกงครับเรโน่ซิลวาเอ้าหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดไปหมดแล้ว
เฮ้ยสวยสวย
โอ้ย กูต้องถอดแล้วครับ โอ้โหเรโน่ซิลวา
โอ้อะไรวะ
เท้าซ้าย
เฮ้ย วิ่ง
เวล่า ไปแล้วเพื่อนเกร โอ้โหเอ็มบัปเป้ ยิงง่ายๆ
ล้ำหน้า
ไม่ล้ำหน้า
ไม่ล้ำครับ
ไม่ล้ำหน้า
วิ่งไปขนาดนี้แล้ว
ล้ำหน้าแล้ว
ไม่ล้ำแล้ว
เอ็มบัปเป้ถอดกางเกงถอดกางเกงถอดเลยถอดเลยยิงเบียดเสาแรกไปเลยนะ
เฮ้ย โอเค
เอา
เอามาแล้วฟิลโฟเดน
รอก่อนมา
ฟิลโฟเดนลากเข้าไปลากเข้าไปโอ้โห
สวยวิ่ง
เดินเข้ามาข้างในแล้ว ลากบอลจ้าวไหลเข้าไปเพื่อนมาที่โลติด โลดี เขามีเข็มขัดเขามีเข็มขัด
วิ่ง เขาเยอะ
เขามีเข็มขัดเขามีเข็มขัดยั่ว
เอ้ย
เอา
เอา เฮ้ยหยุดโทษ
โดนเซฟเนย์มาร์โดนเซฟไม่ได้ครับผม โดนเซฟไม่ได้ โอ้โหเอนเดอร์สันเซฟสวยมาก
ไม่กูไม่ได้กดอะไรเลยเมื่อกี้
โอ้โห
โยนดีมีลุ้น
เอ้าเอาเอา เกือบได้ต้มหล่นนะผมเมื่อกี้ ต้มหล่น ต้มหล่น ไควอลเกอร์ ไควอลเกอร์ตามเข้ามาไป ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป ถ่ายรูปเลยพอเลยครับ
ถือดี
นี่มันจะเหนียวที่เกรย์อีกรอบนึงทางขวามีใครเมสซี่รอเติมไปแล้ว ไม่ผ่านให้เมสซี่ยิง
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เมสซี่
I'm Derek Ray. Joining me for commentary is Stuart Robson. And Stuart, we're both thoroughly looking forward to this one. Absolutely.
โอ้โหโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยอ่ะโอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้โหโชว์โอ้โห ส่งให้กับซาร่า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 
ใครวะ
ใครวะ โอ้ยยัง
อันนี้เก็บเสียง
แมนวิ่งแมนโอเควิ่งวิ่งแมนวิ่งพออย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่ง
เอ้ย ซาร่าซาร่ามาล็อกซ้ายยิง
โอ้ย
ให้เวลากูเจ็บบ้าง
โอ้ย
Well, here it is again, and the pace is devastating.
ไป
So hard to
เพชร
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
แทง ทะลุกลาง ชิป
เดี๋ยว
เฮ้ยได้แล้วยิงเลยตายมาก็ไปเลย
มาดิ มาดิ
เฮ้ย
มาดิพี่
โอ้
แมนวะพี่อยู่แมนวะ
เสียสามเหลี่ยมเสียสามเหลี่ยม
ไอ้มาเจอกันอีกแล้ว
พูดเดิม
เอา
เอาซาร่า
มันจะทำยังไง
ยิงไปโอ้โห
เกียร์
ซาร่ากะเนินชั้นในการชิปข้ามหัว DKR แต่ไม่สามารถทำได้ DKR ปัดไปได้เพียงปลายนิ้วมือเท่านั้น
เฮ้ยเกือบสวยแล้ว
เก่งกันทั้งคู่เอาโรโดลูกเดียวยิงเอง
โอ้ยไอโด
เอ้ย
โอ้ยปัดไปปลายนิ้วมือของอลิสันเบเกอร์ลูกนี้ต้องอยู่ใน save of the week เลยนะเฟสตอกต้นมาสวย
โรนัลโดแทงทะลุไม่ทะลุโดนเซฟ
โอ้โหซานโชไม่เติมไม่ไหวแล้วซานโชแยกได้แยกได้ซานโชแยกได้ซานโชยิงโอ้ยไม่มีแรงอีกแล้ว เข้าหน้าต่างเล่นหน้าต่างเข้าหน้าต่าง โอ้โหลูกนี้สวยโรนัลโดยิงเร็ว
โอ้ เฮ้ย
โอเคจิโดโรนัลโดมาพร้อมยาดีใจประจำของเขาดูครับผม ยูวิ่งไปไหน
โดนวิ่งเข้าถุง
ดูวิ่งไปไหน
เอา
แต่กูว่า จะทันไหมไม่ทันโดนทิ้งโดย แรชฟอร์ดมาคาแรชฟอร์ดยังมีความสดอยู่มีความเร็วมีความสดอยู่ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว ยิงเอง
เอ้ย
โอ้โห
ยิงเลยยิงเลย
เข้าฮอตมาดาลูกนี้
รอตั้งนานมาโดนดีด
กูแล้วลงไปแล้วยิงโอ้ย super save งัดไปงัดไป
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ย
เอายิงเอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
มึงเอาไงเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว
หลอกกัน ไม่ถนัดเขา
ไม่เป็นอารมณ์
เอา
จบเกมแล้ว
จบเกมครับผม เกมนี้ครับผมโอ้สุดยอดวันนี้มันมากครับผมกับการเล่น FIFA ครั้งแรกครับผมนะครับอยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกอย่าลืมกดติดตามช่อง The Ska Game ครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
ว้าว